สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระอกันนะคะ สระอ สระอมีเสียงยาว มีตัวออยู่หลังพยัญชนะ ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระอ ก กอ ก จ จอ จ ต ตอ ต ป ปอ ป ช ชอ ช พ พอ พ ค คอ ค ร รอ ร ว วอ ว ข ขอ ขอ ฉ ฉอ ฉอ หอ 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 มะละกอ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ มอซอ มออมอซออซอ มอซอ วอแว วออวอ วอแอแว วอแว ตอแย ตอตอยอแอแย ตอแย กอบัว กออกอบออัวบัว กอบัว พอใจ พออพอ จอยใจ พอใจ ใบยอ บอยใบ ยออยอ ใบยอ ปีจอ ปออีปี จออจอ ปีจอ ฉอเลาะ ชออชอ ลออเลาะ ฉอเลาะ ฝึกอ่านประโยค ตามีมะละกอ อามีสะตอ อารีสีซอ มาลีพอใจมานะ ดารางอแง มานีไปดูกอบัว ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะเด็กๆ